เฮ้ยตานี้ชนะแน่นอนเลย
พูดได้ไง
ฮะ จากประสบการณ์ที่กูเล่นลัมเบอร์มา
ดัมเบิลยี่สิบตานะ
<laughs> ดูด้วย นี่มันคือ เอ่อ เม็ด เม็ดเหลืองไหม สีเหลือง
ทุยเหี้ยมันเป็น
เม็ดม่วง
ดัมเบิลเม็ดมะม่วงเหี้ย
อืม เม็ดมะม่วง
กูก็เม็ดมะม่วง
มึงอะโลขาวเจี๊ยบ เมื่อกี้ลิกตอแพ้ขาดลอย
ทุยทำเหี้ยไม่ได้เอ้ย
เออ ลิกตอกูทำอะไรไม่ได้เลย
แครี่กูก็เช่นกัน
แครี่ เมื่อกี้กูไม่ได้ปกป้องแครี่ กูวิ่งไปตายโง่ๆเลย
เพิ่งรู้ตัว
เออ กูรู้ไง กูเล่นไม่ได้เลย
แต่ก็ยังยืนยันที่จะเล่นนะครับ
<laughs> ก็มันมันเล่นไปแล้วเถอะ เสียเสียรอ รอกระสุน เอ่อ อะไรนะ กระสุนสังกะส
ใช่
ี เสียงยิงสังกะสี <laughs> มันไม่เอาเสียงสังกะสีมาใส่แบบ
ดับเบิลทับเบิลมาดิดับเบิลทับเบิลมา นี่แต่ก็ไปเท่าไหร่เฮียได้ยิงไกล
เขาเรียกอะไรนะ ไอเสียง เสียงในเกม พับจี อะ
ๆนี่ฟังมึงกาก
เสียง เสียง แต๊ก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  เสียงสังกะสีอะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ว้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย first blood double kill เฮ้ย มีตัวอะไรมาในป่า แพนด้า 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 สวนสัตว์อะ
ซูก้า อุ้ม เฮียมาแล้วน้องไม่ต้องมาหรอก เงินน้องเป็นของพี่
ออกตัดเลือดเลย
ไม่ถึงตังไม่ถึง
แม่ง แท็กจนน่าเกลียดเลยมึงไงมันเอามังกร มันเอามังกรมันเอามังกร ปัง ปัง
ดัก มามา
สลิมมันโหดนะเนี่ย
หมด
นี่มันติ๊กกูอะ มึงมึงมีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่าเนี่ย
ไปดูกลางสิพี่นี่
ไปไปดูดเวลใหญ่มันรวยดิ เนี่ยกูทำอะไรผิดมันมันติ๊กกูใหญ่เลยเมื่อกี้
โอ้ยเย้ เกือบตายไอ้เหี้ยดาบสะสมกูไปไม่ถึงเลยเฮ้ย
ทำไมเขาไม่เล่นแวนแทนลาวิวอะ <coughs>
อีกซิงวิ่งหนีแล้ว
คลิกซี่ช่างหัวมันเถอะ เอ้ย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  นี่บอย ไอ้ตายนี่มันตัวละลายแทงเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้อง สอง สี่สาม ยังไม่ตาย
อุ้ยคลิกซี่แม่งอ้อมให้วะ ยังโหดเลย
เชี่ยทาร่าไม่ตาย
อุ้ย กระต่ายไม่ตาย
วัดเจอเฮด
เมื่อกี้กระต่ายไม่ตาย
โอเคถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้ทาร่าน่าจะตายเฮียแต่กูโดนสอง
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวกูปล่อยให้ไป
มันมันกัดไหม
ตายสองอ่ะเหี้ย แค่นี้แค่นี้ขึ้นกลางขึ้นกลาง
ว้าตาย
เดี๋ยวแต่กูไปขึ้นกลาง กลางต่อดิ พวก พวก ไอ้เหี้ย
ศูนย์หนึ่งสามแล้วเรา
ถึงว่าทำไมเหี้ยฟันเขากูตาย
กูกูตายหลายตัวมาก ศูนย์สามหนึ่ง โอ้ยจ้าเอ้ย กระไพ เฮ้เฮ้ สวยครับสวย เฮ้ยไอ้ด้าไอ้ด้าอ้อมหลัง อ้ว เฮ้ย ลินปิงตาย ล่างสองล่างสองครับ
กลางกูได้กลางไป
เฮ้ยทาจิแม่งไม่ออกตัด เลือดว่ะ เฮ้ยทาจิไม่ออกตัดเลือดว่ะ เฮ้ยทาจิรวยแล้วไม่ตัดเลือดว่ะ
ยาวอ่ะ ไหนมึงอ่ะ
ตัดเลือดสู้ทาร่าไปเลย
นี่ไงมันต้องออกชิ้นต่อไปเหี้ยออกชิ้นนี้ก่อนเหี้ย
<laughs>
ตอนนี้รีบได้เลย
มันมันดีว่ะไอ้ดาบฟ้ามึงเนี่ย มันมันเหมือนคลาฟ้าไม่ใช่เหรอ
อันนี้ เอจะ
เฮ้ย โดนโดนลินปิงโดนเล่น
ใส่กูไปหมดแล้วมึงอ่ะ
ยกยกสองยกสอง เฮ้ย สวยครับสวยโดนลินปิงเล่นกันครับ อ้าวมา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 กัมมอนกัมมอน เนี่ยแต่ก่อนอะไรนะตัว เฟนิกซ์ที่ว่ามันมีเอาระเบิดแปะป้อมวะ นี่มันแปะป้อมอะไรวะ แล้วมัน
นี้อันนี้
แล้วมันทำ damage damage กับป้อมอะตู้
ทุกคนก็ทำได้นะไม่ใช่
ไม่รู้ ไอ้ที่ว่า
ทำได้อยู่
ตายโดนเผาตาย
เออเขาเลิกบน อยู่บน
ได้เดี๋ยวไปดูบอลให้
เออฟินิกไปแล้ว
ฟินิกเออ อ่าอะไรเนี่ย มันมันเป็นตัวอะไรวะ
กระรอก
กระรอก อืมคิดยังไม่ออก
คูณเหรอไม่จะพูดว่าได้คูณเหรอ
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เปล่า <laughs> กูไม่รู้
แต่ รู้รู้จะพูดว่าได้คูณนี่
<laughs> ตีมี่บัฟ ไอ้ลินปิงอยู่บน
กลางเต็มเลยเห็นไหม
กำลังไป กำลังไป ฟู มันลงล่างมันลงล่าง เฮ้ย ลินลินปิงว่ะ ลินปิงมัน แดกกระลอกไปแล้ว เฮ้ยมันจะโยนระเบิด
เอ้เพิ่งเคย ได้กินกินกินกระรอกไอ้เหี้ย
มันจะโยนระเบิด เฮ้ย โอ้โหตานี้เกมสวนสัตว์ว่ะเฮ้ยสวยยกได้สวย ลัมเบอร์ยกสวยสอง
แล้วเอาเลยสตรีมยังอยู่กับกู
เฮ้ยได้ป้อมบน สวยสวย อืมดักตบไอเอ่ออะไรนะ กระต่ายเหรอ กระต่ายข้ามสายพันธุ์ ได้ป้อมบนได้ป้อมบน คิดว่าได้ป้อมบน
เข้ากลางอะไรก็ได้
ไปครับไป โอ้ย
ก็ได้รอยหลัง
เฮ้ย ลิ้นปิงลิ้นปิงมันมา ตุ้ม ยกเลยสวยครับยกเลยสวย ไอ้ยลิ้นปิงใกล้ตายมึงไม่เอา เฮ้ยหนีไป หนีไป
ไอ้เหี้ยถ้าเข้า
เมื่อกี้มันมีคนเปิดแล้วมันก็หนีเว้ย
มึงไง
<laughs>
วิ่งเข้าแล้วแต่มึงอะวิ่งหนี
เขาเรียกว่าคนเปิดคนเปิดรอดคนตามตายนะ
ทุเรศดิตายทุเรศ
<laughs> เฮ้ยไอ้ตายยิงแรงแล้วนะ สวยครับสวย ยกครับยกยกยก มันตายแล้วมันตายแล้วโอ้ยสวยสวย สวยกว่านี้ก็เออ สวยกว่านี้คืออะไรดี
เมียชาวบ้านเนี่ย
คิดไม่ออก ตาหน้าเอาตัวอะไรลงดิ
เลือกดีเตอร์
ลิกตอไม่เอาแล้ว ล้มล้มเลิกภารกิจลิกต่อ
ลม
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยลิ้นปิงมาลิ้นปิงมา เฮ้ยมึงปล่อย carry กูตายได้ไง ไอ้ลิ้นปิงมันได้ carry ไปเลย ว่า ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย นี่กูบอกแล้วตานี้ชนะ ต่ำ แฮะ
จะโลแล้วจะโลแล้ว
ปัก <laughs>
เฮ้ยไอ้คลิปที่จะได้บัฟไป
คิกซี่อยากได้บัฟนี่ไงคิกซี่เพื่อนบัฟมันเกิดแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยบัฟฟ้าเนี่ยไปปล้นบัฟของสวนสัตว์ อ่าสวน สุดิตสุดิต
ดูที่
อ่า ดุสิตมันมีแล้วไงดุสิตไม่มีแล้วกูเอาสุดิตนะ
ดูสิ
ดิสูดิสู
ไม่ได้
ดิสู เนี่ย เฮ้ยสวยครับสวยโอ้โหแม่ง เฮ้ยลิ้นปิงมาลิ้นปิงมาลิ้นปิงไอ้ลิ้นปิงมันเจ้าเมตร แม่ง นี่มันสวนสัตว์เอ้ย
ไม่ทันไม่
นี่มันจบกลางแม่งเลย แครี่มีทั้งสองอ่ากับบอไปหนึ่ง
มีลิงอยู่บ้าน
เฮ้ยจบไม่ได้วะ
จบ
เฮ้ยเฮ้ยลิ้นปิงมึงเยอะแล้ว โอ้โหแม่ง
ตายตาย เฮ้ยเฮ้ย
แหม
อันตินะ
นี่นี่นี่
ไม่ใช่นะ
เขาเรียกว่าเป็นการล่อซื้อเว้ย <laughs>
อันติแล้ว
เมื่อกี้ไงก็ยกทำให้มันแบบปล่อย skill ให้หมดไงแล้วปุ๊บมันไม่มีทางหนีเนี่ย ไง
ยกให้เบื่อยกให้เบื่อ
กูก็ไม่เห็นหรอกคิกซี่
เกมมันวิ่งไปนานแล้วไอ้
ดูดูดูนี่นี่โดนโดนปึ๊ก นั่นนี่สลิมห้าวิ ปึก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  ดู เฮ้ยไอลินปิงกำลังจะเกิดแล้ว
เรือไปไหนไอ้เหี้ยเขาจะตีดักกันนะฮะ
ไปเลยตีเลยเดี๋ยวโซนให้สิบหกวิ นี่นี่นี่มีบัฟแดงเนี่ยมีมีบัฟแดง หอมอร่อย อบอุ่นจากเตา
กรอบ
อ่า
กรอบเยอะกรอบ
มึงเห็นไหมไอ้ที่ว่าโดนร้อยสองล้านอ่ะจากอะไรนะปังชาย กรุณาอย่าใช้ชื่อของฉัน เฮ้ยโอ้โหมึง กูไม่อยากได้ โอ้ เฮ้ยสวยสวยเอ้ยกูล้างให้ไม่ได้ใช่
ตายสลิมตาย
เฮ้ย ลินปิงอีกแล้วอะ
ตายไว้
ถอยดิ ลินปิงมันเอาแต่แครี่
ถูกกัน
เฮ้ย ไม่เคยได้ยินวะ
เด็กกูเด็ก
อะไรนะ
กูดันนั่งพวกมึง ดูเลนบน
เจ้า เนี่ยไอ้เจ้าแครี่กูเหรอต้องผ่านศพกูไปก่อนอะไรแบบเนี้ย ไม่เคยได้ยินเหรอ
พิกซี่มันเช็คทุก
ให้แครี่เช็คพุ่มเลย มาตีตีดาร์กเลย เฮ้ยตีดาร์กทันไหมวะเนี่ย บนสามล่างหนึ่งเฮ้ยมึงยื้อล่างไว้ ไม่รู้ไม่รู้ ตีแรงกว่านี้อีก เฮ้ยเออใช่ใช่ทัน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 
เอาไหมเอาไหม
มี เอ่อมึงไปดันล่างดิให้มันรู้ว่ามึงไปจะเอาล่างมันน่ะเห็นไหมมันเห็นแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยลากมันจะเตะเลยเหี้ย
มึง เฮ้ยมึงมาโซนดิมึงไปไหน <laughs> เนี่ยมึงไม่ไปทั้งล่างไม่ไปทั้งโซนโอ้แม่ง ผมผมผิดหวังในตัวคุณมากเลย
ถ้ามึงปล่อยเป็นจะปล่อยล่าง
เอาดิ ยังไงก็ได้ แม่งไอ้ลินปิงก็จ้องจะเล่นแต่แครี่ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ปล่อยดาร์กใหญ่วะเอาเอาจริงอะเนี่ยคนจริง เฮ้ยมันล้างแล้วมันกดล้างแล้ว กูแล้วมึงเอามาแชร์กูอีก โอ้มึงคิดได้ไงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มึงไงมึงเอาหลุมมาแชร์กู
เหี้ย
เนี่ยมึงเห็นไหม
เหี้ย
คิกซี่คิกซี่ตายเนี่ยเออแครี่ตายถอยไปเพื่อน เฮ้ยนั่นไงกลัวแล้ว กลัวแล้วเชียว เฮ้ย เฮ้ยลิกตออย่าเพิ่งตายไอ้มึง ไอ้ลิ้นปิงลิ้นปิงกูจะฆ่าลิ้นปิง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลิ้นปิงมันไม่ตาย
ลินเป็น
อ่ะกูไม่เอาก็ได้ ไปต่อแล้ว
แบบ
เฮ้ย ไอ้ลิ้นปิง
โอ้ โหตามเป็นชาติไอ้เหี้ย
เออ อะไร
วิ่งตามเป็นชาติ
กู อันนี้ไงลัมเบอร์ บัมเบอร์วิ่งไม่ทัน
หลินปิงกดยิ้มแล้วให้เฮีย
ตูม โจมตีอีกที
เดินตามความแตกไม่ได้
ตูม ไม่ไม่แตก โจมตีได้สามครั้งเอง
เออ
รอรวมทีหลัง
บางแล้วบางแล้ว
รวมทีเดียวจบเลย เนี่ยมึงดูคิกซี่หิวฟ้ามึงจะโดนลินปิงงามหัวเนี่ย เนี่ยมันรอโอ้แม่ง ถ้าลินปิงมันเก็บแครี่ได้ทุกตัวนะ
กูอยากได้ลิงปิง
กันเฟนิกซ์ดีกว่า เฟนิกซ์มี damage เยอะกว่า มี skill หลบด้วยเป็นไง จิ้งจิ้งจอกเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อะไรนะปานใช่ไหมกระบวนท่า เฮ้ยเขาเรียกอะไรวะ ปานกระบวนท่าที่หนึ่ง เฮ้ยสวยครับสวยสวยมันยกแล้วมันยกแล้วยกแล้วโอ้ยยกสามยกสามดูลัมเบอร์ยกโอ้ยป๊อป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 เนี่ย ป๊อปเนี่ยโอ้ยเนี่ยต้องขอบคุณลัมเบอร์ โอ้แม่งเอ้ย จบไม่ได้วะ กระต่าย มันบอกได้อีกแล้วมันบอกว่าไอ้ลินปิงมัน มึงชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนขอสองนาทีเติมเลือดแป๊บหนึ่ง แม่งวัยรุ่นใจร้อนยังวะ เอาเลยมาเลยมาเลย โอ้มึงนี่ใจร้อนยิ่งกว่าลินปิงอีก
เดือดไงไอ้เหี้ยตัวตึง ยังไงพวกมันก็มาไม่ถึง
ทัน
ยกเว้นแต่มัน
ทันมึงเคยดูมันลินปิงตู้มอ๋อลินปิงยังไม่เกิด
ไอ้เหี้ยตูมแล้ว
<laughs>
จูมเหี้ย
รู้จักหรือเปล่าเดจาวูอ่ะเดจาวู
กลางเฮ้ยเหี้ยจบแล้วเนี่ย
เอาดิเดี๋ยวรอทาจิรอแท้ง ก่อนดิ
ไม่รู้ว่ากูเปิดอย่างเดียว
เออมึงเป็นตัวเปิดเลย มึงเข้าสลิมคนเดียวอ่ะ เอาเอาแค่สลิมได้อ่ะกูกูโดนเจาะเป็นน้ำเลย
อืม
เฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวยตูมเฮ้ยโดนขังสามมึงไม่ต้องเอามาเผื่อแผ่เพื่อนก็ได้ ตูม
เอ้ยอันติมั่วอันติมั่วอันติมั่ว
ไม่มันต่อเลือดไงเป็นกลยุทธ์ต่อเลือดนั่นไงหลินปิงเข้าหลังกูว่าแล้วเชียว ไอ้ไอ้หลินปิง
มา
มึงโอ้โหเนี่ยถ้ามันไม่มีเกิดหลินปิงก็แดกอีก
ตามกูมา
ตามตามตาม ไปเลย ไปเลยแทงหมายเลขหนึ่งโดดใส่เลยโดดใส่เลยโดดตัวบังนะมึง โอ้โหแม่งอะไรกันเนี่ย
เย้
อะไรครับเนี่ย ไปยกยกยก
เหี้ยโดนโดนล็อกกระโดดอ่ะ
สวยสวย ขึ้นคอมสองแล้ว
ขึ้นคอมสองอ่ะ
เออ
กูคอมสองจุดหนึ่งอ่ะ
จะหนึ่งแล้วเหรอ
อืมคอมสองจุดหนึ่ง กลับไปเล่น mage แล้วที่เลิกเล่น offlane แล้ว mage carry mage carry
อืมโอ้ยมึงเปิดพัดลมทำไมเนี่ย